ที่นี่สถานีสยามค่ะ ผู้โดยสาร รอขึ้นรถค่ะ ขบวนนี้มุ่งคูคต เราหลบก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะมีคนขึ้นคนลงนะคะ บรรยากาศที่สถานี BTS สยาม มาสถานีนี้นี่ไม่เคยผิดหวังเลยค่ะ ตื่นตาตื่นใจ คนเยอะค่ะ ที่นี่สถานีสยาม ไปแล้วนะคะขบวนนี้มุ่งคูคตดูบรรยากาศนะคะ คนลงมาจากขบวนรถก็จะลงชั้นล่าง อันนี้จะเป็นขบวนที่มาจาก ทางด้านบางหว้าค่ะ ลงมาแล้วบางคนก็ลงชั้นล่างบางคนก็ข้ามมารอ ฝั่งที่จะไปคูคต ขบวนนี้มาจากบางหว้ามาจอดส่งที่สยามเสร็จเดี๋ยวมุ่งไปสนามกีฬาค่ะ บนชั้นนี้นะคะจะมีสองชานชาลา ชานชาลานี้รถจะมาจากทางด้านสีลม มาส่งที่สยามแล้วมุ่งไปสนามกีฬา ชานชาลานู้นนะคะ มาจากเคหะ มาส่งสยามเสร็จก็จะมุ่งไปคูคต เรามาดูบรรยากาศไปด้วยกันนะ บรรยากาศผู้โดยสารรอรถค่ะ บรรยากาศผู้โดยสารขึ้นลงบันไดเลื่อน ชานชาลายาวมากเลยนะคะเมื่อกี้ก็มีบันไดเลื่อนขึ้นลงจุดหนึ่งเราก็เดินต่อๆกันมา เดี๋ยวจะถึงทางลงอีกจุดหนึ่งทางลงด้านนู้นเนี่ยก็ไปทางด้านพารากอนได้ถ้าทางลงด้านนี้ ก็ไปสยามเซ็นเตอร์ได้กว้างมากที่นี่น่าเที่ยวนะคะมีจุดเที่ยวมากมาย ชอบพัดลมที่นี่ค่ะอันใหญ่โตดี บันไดเลื่อนขึ้นลงอีกจุดหนึ่งนะคะ ผู้โดยสาร รอรถที่จะมุ่งไปคูคตค่ะ เรามาสุดอีกด้านหนึ่งแล้วก็ยังมีบันไดเลื่อนอีกเป็นจุดที่3นะคะ เราลองส่องไปข้างล่างดู ตรงนั้นจะเป็นสยามพารากอน เนี่ยค่ะ สยามพารากอนนะคะ จากสยามพารากอน เราเดินผ่านลานโล่งมาก็จะเป็น สยามเซ็นเตอร์ เราเดินมาจนสุดด้านนี้แล้วนะเราวนกลับ เอาแค่บนชานชาลาเนี่ยค่ะ ก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะนะคะอย่างเช่นตรงนี้ สยามเซ็นเตอร์ทางออกที่1สยามนี่ไม่เคยหลับไหลเลยนะคะ ขึ้นลงค่ะตอนนี้จะมีขึ้น เดี๋ยวเราต้องรอตอนขบวนรถเทียบชานชาลาจะลงกันเป็นปึกๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นกันมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือซ้ายมุ่งคูคต ขวา มุ่งสนามกีฬา มีขบวนรถมาแล้วนะคะจากเคหะเข้าสยาม หมายถึงปลายทางนู้นนะคะเคหะแล้วก็มาเรื่อยๆเป็นสิบๆสถานีเลยเดี๋ยวเพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะจะมีคนลงมาเป็นปึกๆเลยค่ะ เราต้องเรียกมาเป็นปึกๆแล้วก็ผู้โดยสารที่รออยู่ก็จะขึ้นขบวนรถกัน ลงมาแล้วนะคะทางด้านนี้ เดี๋ยวดูนะคะ สถานีสยามนี่น่าจะเป็นสถานีที่คนเยอะที่สุดแล้วอะค่ะ ด้านนู้นก็มีเข้าอีกขบวนหนึ่ง มาจากนู้นสุดทางบางหว่านะคะแล้วก็มาเทียบสยาม ทุกคนดูบรรยากาศสิ ขึ้นก็ขึ้นลงก็ลงอ่ะแต่ตอนที่ขบวนรถเทียบชานชาลานะจะลงอ่ะเยอะมาก ลงทางด้านนี้ลงทางด้านนู้น ดูบรรยากาศท่องเที่ยวไปด้วยกันนะ ใครจะออกก่อนกันเราได้ยินเสียงปี๊ดปี๊ดแล้วค่ะ ไปละ ขบวนนี้มุ่งสนามกีฬา National Stadium 4 ตู้นะคะรถไฟฟ้ามี4ตู้ ขบวนยาวๆเลย นี่ผู้โดยสารยังลงไปชั้นล่างไม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าพอดีรถไฟฟ้าเทียบชานชาลา2ฝั่ง พร้อมๆกัน ไปแล้วค่ะ ขบวนนี้มุ่งคูคต ไปดูใกล้ๆกันเลยนะ ปิดแล้วไม่อยากจะปิดเลยอะรถเต็ม บางทีต้องรอให้ผู้โดยสารเบียดเบียดกันเข้าไปให้ได้ ไปแล้วนะคะ ตู้แดงไปหมดเลยโฆษณานะคะบางทีเข้าไปในขบวนรถตกใจมันมืดไปหมด คือมันเป็นสีแดงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์กันต่อนะคะ พอรถออกไปใหม่ๆก็จะดูโล่งๆแบบนี้แป๊บเดียวเท่านั้นล่ะค่ะ เดี๋ยวคนจะเต็มชานชาลาเลย อันนี้ก็คือชั้นบนเดี๋ยวเราลงไปสังเกตการชั้นล่างกัน นะคะก็เรานับเป็นชั้นที่3ละกัน ก็จะมี2ชานชาลามุ่งคูคตกับมุ่งสนามกีฬาเดี๋ยวเราลงกันนะ ตอนนี้เราลงมาอีกชั้นหนึ่งแล้วชั้นนี้ก็จะมี2ชานชาลานะคะ ชานชาลาที่1จะมุ่งเคหะ ชานชาลาที่3จะมุ่งบางหว้า เราไปชมบรรยากาศกันเลยนะ อันนี้มุ่งบางหว้าค่ะผู้โดยสารรอ รถกันอยู่ ที่เป็นบันไดเลื่อนที่เราลงมาจากชั้น3เมื่อสักครู่ ไม่เคยหลับเลยค่ะที่สถานีนี้ ผู้โดยสารรอรถค่ะ รอรถที่จะไปปลายทางบางหว้ากันนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีห้างเยอะแยะเลย ว่าจะเป็นสยามเหมือนกัน นักท่องเที่ยวเยอะมาก ฝรั่งแขกยุโรป รัสเซียเยอะแยะค่ะเราจับได้จากภาษาที่เขาคุยกันบางทีไม่ใช่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว หน้าฝรั่งแต่ภาษาก็จะเป็นภาษารัสเซียบ้าง ยุโรปบ้างที่เรารู้ว่ารัสเซียเพราะเราเคยได้ยิน เรารู้ว่ายุโรปเพราะเราเคยดูหนังฝรั่งเศส อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะนี่คือบรรยากาศชานชาลา ชั้นที่2นะพัดลมเก๋มากเลยทุกคนดูเลอะเทอะเลยอะค่ะ ไม่ร้อนนะอยู่บนชานชาลานี่ไม่ร้อนเลย มีโฆษณา สวยๆใหญ่โตเลยอ่ะ ส่องมาที่ปวดหัวพอดีเลย <laughs> ไม่เอาเราไม่เอาปวดหัวเมื่อกี้เราเห็นโฆษณาซัมซุง นะ บรรยากาศที่สถานีสยาม BTS Skytrain นะคะ อันนี้ชั้น2ค่ะ มุ่งเคหะกับมุ่งบางหว้า เยอะไหม คนเยอะเนาะ อันนี้ค่อยเจริญหูเจริญตาหน่อย เมื่อกี้ขึ้นมาปวดหัวเลยเห็นแล้วปวดหัวเลยไม่เอา นะเราจะเที่ยวเราไม่ปวดหัว ตรงนี้เป็นทางบันไดนะคะ ใครที่อยากจะวัดความแข็งแรงตัวเองก็ขึ้นลงบันไดได้ บรรยากาศผู้โดยสารขึ้นลงค่ะ เยอะไหมคะ คนเยอะเนาะ สถานีสยามไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลย เนี่ย ขบวนนี้มุ่งบางหว้าค่ะ ตามป้ายนี้เลยนะ เพื่อนๆ นี่ ผู้โดยสารยังวิ่งมาไม่ทันแล้วเมื่อกี้คือพนักงานขับรถนะคะ BTS ยังมีพนักงานขับรถอยู่ไปแล้วผู้โดยสารที่เพิ่งขึ้นมาก็รอขบวนต่อไป ตรงนี้ยังคงรออยู่ค่ะว่าเทียบท่าหรือยัง คนเยอะมากๆ มีบันไดเลื่อนนะมีลิฟต์ด้วย นะคะ บนนี้ จะมีป้ายให้อ่านตลอดนะคะไม่มีหลงแต่ก็หลงเชื่อไหมเพื่อนๆเรายังเคยหลงเลย อันนี้เทียบชานชาลาแล้วนะ ตรงนั้นจะไปเคหะค่ะ ไปดูบรรยากาศ ไปดูบรรยากาศเราเกะกะไหมเนี่ย เราอยู่ตรงกลางเลย ผู้โดยสารขึ้นลง เยอะเนาะตื่นเต้นไหม เพื่อนๆแค่นั่งมาลงสยามเนี่ยอลังการมากแล้วอ่ะ ชานชาลาที่1นะคะ เรามาดูบรรยากาศกัน พนักงานขับเขาก็ยังยืนเล็งอยู่นะคะ ดูความเรียบร้อย ดีมากเลย นี่ค่ะ เต็มเลย ทุกคนดูสิ เต็มเลย แนวสุขุมวิทเนี่ย เป็นแนวที่หนาแน่นและเจริญมากๆ รถไฟฟ้าที่มีก็มีสุขุมวิทก่อน นะ ปิดแล้วค่ะ มีห้างมากมาย บนเส้นทางนี้นะ เต็มเลย บางคนก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าเห็นว่าแน่นเกินไป ด้านนู้นจะเป็นพารากอน เดี๋ยวเราลงแล้วค่ะ นะ เรามาจากสมุทรปราการลงมาจากชานชาลาชั้นที่3แล้วก็มาดูบรรยากาศชั้น2แล้วทีนี้เรากำลังจะลงไป ชั้น1แล้วเนาะ นี่ดูสิฮะ อลังการไหมนี่ดูบนหลังคา
これまでもあれにあげれない。宮下さん見ると何撮ってんのって
ที่นี่สถานีสยามนะคะ ชั้น3 2เราลงมาถึงชั้น1แล้วเราไม่นับชั้นถนนละกัน นะเรานับในตัวสถานี ที่นี่สถานีสยามนะคะ พอลงมาก็ แตะบัตรสอดบัตรแล้วแต่ว่าเรามีบัตรอะไรนะ บรรยากาศที่สถานีสยามค่ะ ไม่เคยหลับนะคะสถานีนี้ไม่เคยหลับ เพื่อนๆมาเที่ยวได้นะ